แล้วให้มันถึงครึ่งก่อนนะครับพี่น้อง ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ดูก่อนดูที่ร่มก่อน
ได้ตังค์เยอะไหม อยากทำเป็นมั่งสอนทำมั่ง
ไม่เอาไงครับ
ถ่ายถ่ายรถเบนซ์ครับ
ก็ดูแถวนี้ก่อน ดูคนแถวหัวลำโพงก่อนพี่น้อง
ไหน ทอดไปทอด
ก็ ก็ ครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องนะครับ วันนี้ผมก็ ถ่ายคลิป ออกมาถ่ายคลิปแต่หัวลำโพงครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องนะครับ วันนี้ผมก็ ถ่ายคลิป ออกมาถ่ายคลิปแต่หัวลำโพง ดูสิสามนาทีจะ ครึ่ง
ไหน ทอดไปทอด ไหน ทอดไปทอด
ก็
ว่าไอ้นี่เราต้องเอาไปตัด
เอาตัด
ว่าไอ้นี่เราต้องเอาไปตัด
เอาตัด ดูสิสามนาทีจะ ครึ่งครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องนะครับ วันนี้ผมก็ ถ่ายคลิป ออกมาถ่ายคลิปแต่หัวลำโพง ก็ ลูกค้ารู้จักกันนะก็ชวนไปไปที่รถเขา อืมแต่ผมบอกว่าไม่ครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องนะครับ วันนี้ผมก็ ถ่ายคลิป ออกมาถ่ายคลิปแต่หัวลำโพง ก็ดูแถวนี้ก่อน ดูคนแถวหัวลำโพงก่อนพี่น้อง
เหรอ
มันมันมันกลัวกลัวกลัวจะโดนลิขสิทธิ์อะครับกลัวด้วย
รู้เห็น เหรอ
มันมันมันกลัวกลัวกลัวจะโดนลิขสิทธิ์อะครับกลัวด้วย
รู้เห็น ว่าไอ้นี่เราต้องเอาไปตัด
เอาตัด
ว่าไอ้นี่เราต้องเอาไปตัด
เอาตัด นะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับพี่น้อง
ได้ตังค์เยอะไหม
<laughs>
อยากทำเป็นมั่งสอนทำมั่งมา
ไม่เอาไงครับ
ถ่ายไปถ่ายรถเบนซ์ครับไป
ไม่เป็นไร ให้ผมถ่ายคนเดียว
อยากดัง
<laughs>
ถ่ายได้จะฟังเพลงอะไร
เฮ้ยไม่เปิดเพลงไม่ได้นะ
เปิดเพลงแม่เดี๋ยวเข้าลิขสิทธิ์
อะไร ดูสิสามนาทีจะ ครึ่งแล้วให้มันถึงครึ่งก่อนนะครับพี่น้อง ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ดูก่อนดูที่ร่มก่อน
เดี๋ยว
มันมันมันกลัวกลัวกลัวจะโดนลิขสิทธิ์อะครับ
กลัวโดนรู้เห็น
ลูกค้ารู้จักกันนะก็ชวนไปไปที่รถเขา อืมแต่ผมบอกว่าไม่ แล้วให้มันถึงครึ่งก่อนนะครับพี่น้อง ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ดูก่อนดูที่ร่มก่อนไม่เป็นไร ให้ผมถ่าย
อยากดัง ถ่ายได้จะฟังเพลงอะไร
เฮ้ยไม่เปิดเพลงไม่ได้นะ
เปิดเพลงได้เดี๋ยวเข้าลิขสิทธิ์
นะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับพี่น้อง ดูสิสามนาทีจะ ครึ่ง ก็ มันมันมันกลัวกลัวกลัวจะโดนลิขสิทธิ์อะครับ
กลัวโดนรู้เห็น
ก็ดูแถวนี้ก่อน ดูคนแถวหัวลำโพงก่อนพี่น้อง
ไหน ทอดไปทอด ไหน ทอดไปทอด
ก็ดูแถวนี้ก่อน ดูคนแถวหัวลำโพงก่อนพี่น้อง ไปเปิดเพลงให้ด้วยว่าโอ้โหยิ่งกลัวใหญ่เลยผมว่าผมยิ่งกลัวใหญ่เลยนะครับ แล้วให้มันตึงครึ่งก่อนนะครับพี่น้อง ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ดูก่อนดูที่ร่มก่อน
ว่าไอ้นี่
ครับ
เราต้องเอาไปตัด